เรานึกถึงลิ้นปี่ จดจ่อพระลิ้นปี่ดูดิ
อย่าเอามือประสาน
ได้ขณิกสมาธิพอจิตไม่ตั้งมั่นนานแป๊บเดียวหลุดแป๊บเดียวหลุดนะเดี๋ยวจ่อจนสติแนบที่ลิ้นปี่นะเริ่มแนบเห็นไหมเร็วไหมตั้งมั่นกว่าเก่าไหม <laughs> นิ่งกว่าเก่าไหมนั่นแหละถ้าเรามาถูกฐานเรามาถูกฐานแล้วมันก็นิ่งกว่าเก่า ทีนี้สูตรเร็วกับตอนนี้อาตมาดูก่อน1 2 3 4 5 5ช่วงกาย อยู่ระดับ หน้าผากของกายที่5เกือบจะเข้ากายที่4นะผุดเข้ากายที่4เด้งเข้าไปอยู่ระหว่าง ระดับ4ของกายที่4นะเห็นไหมเร็วจนพอมาถึงฐานแล้ว ทีนี้เอาสูตรเร็วเนี่ยเพ่งไปเนี่ยเราเพ่งไปที่ลิ้นปี่จี้เพ่งไปลิ้นปี่แล้วก็บีบให้ปลายเข็มเนี่ยไม่ต้องรอไล่ฌานไล่ฌานก็ผ่านเหมือนกันแต่มันจะเสียเวลานาน จะได้นั่งคุยกันนานๆพอจิตผ่านแล้ว พุ่งพุ่งถึงอนาคามี8แล้วเกือบจะหลุดพอจะหลุดแล้วจดจ่อประคองที่ลิ้นปี่หลุดใจ แตกแล้วกิเลสแตกแล้ว อาการกิเลสแตกจิตวางแล้วไปอาการจิตวางเขาเรียกวิมุตตินี่อาการวิมุตติแล้วเนี่ย อาการจิตหลุดพ้น จิตเป็นวิมุตติ <laughs> ไม่ทันไม่ทันเข้าใจไหมว่าจิตหลุดพ้นจิตสิ้นเชื้อความหลง เข้าใจ คนเคยภาวนาก็จะเข้าใจว่าจิตสิ้นเชื้อความหลงนั่นแหละ ทีนี้มันจะโล่งว่างเบาสบายจิตจะไม่ปรุงแต่งเพิ่มสังเกตอาการจิตเนี่ยจิตของตนเองขึ้นอยู่ครองบัลลังก์ของความไม่บริสุทธิ์แล้วกลายเป็นจิตบริสุทธิ์เราจะไม่ปรุงแต่งเพิ่ม